สอบแล้วเหรอสอบ
ค่ะสอบแล้วค่ะกำลังเริ่ม
เริ่มสอบใช่เริ่มสอบอ่านรู้เรื่องแล้วค่ะ
ถึงจะเริ่มสอบ โอ้ ใช่ค่ะ
อันนี้บอกเรื่อง
แจกทุกวันค่ะคนนี้แจกหัวใจทุกวันค่ะ
มีขาด
โรงเรียนเราจะมีห้องละ25 คนค่ะเขต ที่เป็นวิทยาลัย
ช่วยชิดนะ
ที่เราจะมีแล้วก็จะเรียงวันเป็นระยะระยะ
มีห้า
เป็นห้องที่สองค่ะอันนี้เป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ค่ะ
หัวหน้าสาย
เนี่ยครู ผู้ช่วย เป็นหน้ารันเนาะรัน
ไปเลย
รันไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆห้องสุดท้ายจะน้อยหน่อย
รันไปเรื่อย เป็นห้องครู
ค่ะ
ครู ช่วย
มี
อาจจะมีครูประจำการนะคะแล้วก็มีครูผู้ช่วย
ที่จริงครูห้องเรียนต้อง ครูสองคน
ใช่ค่ะ
ช่วยกัน
เขา
เราสองตั้งแต่อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 2
ช่วยครูประจำก่อน
มีชื่อพิมพ์ในระบบ
ที่ในระบบ
มีขาดคนยังไม่สรุปเลย
ยังไม่ได้สรุป
แต่เมื่อเช้าเรา
แต่ว่ามี
มีปวด
มีพัดลม
เรา
เห็นเดินเดินอยู่จะเรียก แล้วเป็นไง ไม่ต้องเดินทาง
แต่ยังไม่มี
ค่ะ
วาเลนไทน์ดีเชิญทานดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
ดีกว่าที่เขาให้มาดอก
ใช่ไหม
ทานได้ที่นี่ทานได้
อันนี้ไม่ใช่ดอกกุหลาบ
ของอนุบาล
สั่งมันจะมีร้านประจำค่ะของเราจะมีทุกอย่าง
ไม่เพราะว่าเด็กก็ จะทำแบบนี้แหละ เด็กก็ทำแบบนี้
ก็บ้านไร่อะไรเนี่ย
อ๋อ
ปากกาวันนี้
อันนั้นเอาไว้ในที่สูง
คารา
ไปแล้วเสร็จแล้วก็ไปเพื่อเรา
เอาก่อนนะ ได้ไปตาตั้งมานะค่อยฉลอง
ใช่ขยะ สามอาดูแลสามอา
สรุปว่าเราใช้ paper กับ เอา iPad เนาะใช่ค่ะ ว้าวคนแรกใช่ไหมลูก
เชิญนั่งก่อน เชิญนั่งก่อนค่ะ อ่านรู้เรื่องอยู่
เล่าให้ฟังโดยสังเกตนิด
ค่ะก็คือ เราสอบเหมือนปกติก็คืออ่านรู้เรื่องก็คือใช้กระดาษปกติอะค่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็คือครูอีกท่านหนึ่งที่ว่าเป็นกรรมการคนสอบสองท่านก็จะมาตรวจข้อสอบอีกท่านหนึ่งก็จะไปสอบอ่านออกเสียงค่ะแล้วก็อ่านออกเสียงเราก็จะใช้1 ต่อ 1นะคะคือใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยของครูหนึ่งเครื่องจริงๆแล้วจะมีของเด็กหนึ่งเครื่องแต่เท่าที่มีในระบบเนี่ย มีปัญหาของเด็กค่ะของเด็กก็คือจะช้าก็ทุกที่ส่วนใหญ่คือแก้ปัญหาโดยการที่ใช้กระดาษให้เด็กอ่านคือปกติของเด็กจะมีหนึ่งเครื่องของครูหนึ่งเครื่องของเราใช้ iPad ในการเข้าระบบค่ะมันสามารถเข้าระบบได้สามทางนะคะเรา ใช้คอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ใช้ iPad กับ iPad ก็ได้นี่คือทางที่หนึ่งทางที่สองก็จะเป็น มันก็จะ advance ขึ้นมาหน่อยทางที่ 3 ก็จะ advance ขึ้นมาอีก ซึ่งมันจะต้องใช้เชื่อมต่อกับ จอ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เราใช้อย่างที่หนึ่งนะคะ ตอนแรกเราก็คราวที่แล้วที่ทดลองเราใช้ iPad กับ iPad นะคะเพราะว่าครูก็ได้มองหน้าได้เห็นเด็กเวลาอ่านด้วย เพราะว่าถ้าใช้จอบางทีเราอาจจะมองหน้าเด็กไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้วิธีการในการทดสอบจริง ๆ แล้วอะค่ะของเด็กเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่เขามาให้ แล้วก็จะมีการจับเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของครูก็ลักษณะก็เหมือนเราติ๊กอะค่ะ แต่ว่ามันติ๊กแล้วเข้าระบบเลย เหมือนเวลาอ่านไม่ชัดก็จะมีเครื่องหมายอ่านออกเสียง ควบกล้ำก็จะมีเครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านไม่ได้อะไรเงี้ยจะมีเครื่องหมายก็ใช้ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นออนไลน์ทั้งหมด แล้วก็มันก็จะพอเราสอบเสร็จอ่านออกเสียงก็คือจะเสร็จในระบบเลย แล้วถึงจะ
คะแนนขึ้นเลยคะแนนขึ้นเลยใช่
ใช่ค่ะขึ้นเลยคะแนนขึ้นเลยค่ะพอคะแนนขึ้นเสร็จแล้วอ่ะหลังจากที่สอบเสร็จแล้วครบทุกคนนะคะก็จะอัปโหลดข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Excel
อ่า
พอเป็นไฟล์ Excel ออกมาแล้วค่ะ ก็เอาคะแนนอ่านรู้เรื่องอะค่ะคีย์เข้าไป
อ๋อโอเคอ่ะ
ค่ะ คีย์ของข้อสอบที่เด็กที่เราตรวจเนี่ยค่ะคีย์เข้าไปแล้วก็อัพเข้าไปที่
อ๋อ
NPSS อีกครั้งหนึ่งก็จะจบค่ะ
NPS โปรแกรมนี้นะ NPS
ได้ค่ะ NPSS อีกครั้งหนึ่งก็
ระบบ
จะจบกระบวนการของการสอบแบบ RT exam
นึกว่ารหัสอ๋อไม่ใช่ก็รหัสสิบหลักเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เบอร์ เบอร์ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พี่กุ้ง
หรือไปเอารหัสอีก
หรือว่าหนูพิมพ์ไม่ถูกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นไม่เคยเข้าไม่ได้แล้วเคยทดสอบมาแล้ว
เอาแล้วไม่ไปอ่ะครูแอล
กดไปแล้วไงเข้าแล้วไม่ไปอ่ะ
กดไปแล้วค่ะ อ๋อนี่อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะคะมันโหลดอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เน็ตอะไรเน็ตอัน
ปู เปิด เท้า ปู แล้วจะ สี่ รอบ สวน บ้าน ทันใด
คือ
นั้น
แปลว่า ไม่มีก็คือต้องมี
ผู้ร้าย สีชมพู แบบแผน โอวาท
ได้
ครอบครัว
ไปท่านี้ค่ะ
อืม
ตุ้งแช่ มีสัตว์เลี้ยง แต่ รู้ อยู่ หนึ่งตัว หนึ่ง ปู น่ารัก มาก ออก ทุกเช้า มี สุด ทันใด นั้น เสียง เห่า ดัง มา แต่ ไกล ทำให้
อืม ไป บันทึกสิคะคุณครูบันทึกเลย แต่คนรออีกจานคุณหนูเย็นๆใจเย็น ไปข้าวไปตั้งกลางเดือนเท่านั้น อ่ะผมนะนิ้วชี้นิ้วเดียว เดี๋ยวก่อนนะอันนะเดี๋ยวบอกว่าเล่นได้เลยนะลูก
แป๊บนึงก่อนที่แป๊บนึง
อันไม่กลัวนะ ปล่อยไป ใช้แต่คุณดู เออคำที่หนึ่ง
อาสา
ดังๆเลยดังๆเลยดังๆเลย
อาสา
เออ
ทะเล
เก่งค่ะ
สับปะรด
เยี่ยม
ผักบุ้ง
ดีมาก
งแต่
เก่งค่ะ
สิ่งยิ่งใหญ่ สนามบิน
เยี่ยม เดี๋ยวก่อนนะนั่งดู ต่อไปอ่าน ข้อความนะอ่ะ
กิ่ง
อ่ะอ่ะให้มันตรงๆเออนั่นแหละเริ่มยังพร้อมยัง
กิ่ง
อ่ะเริ่ม
กิ่งแก้วมีสัตว์เลี้ยง แสน รู้ อยู่ หนึ่งตัว
เก่งค่ะ
ชื่อเจ้า ดำเป็น หมา ตัวเล็ก ซุกซน มากม
เยี่ยมี
ขน ความดี
ไปเก่งมาก ติดต่อให้ดู ติดต่อให้ดู ดีก็ดี จะได้ความที่ต้องเมื่อพูดที่เขา ที่เด็ก เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวนะเริ่มแล้วอ๋อวันลบสุขพร้อมใช่ไหม พร้อมนะเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะ มันยังไม่ขึ้นชื่อ อ่ะ วันลบเริ่มได้
ภาษา พระเอ สับปะรดผักบุ้ง
ดี
ตั้ง แต่
อืม
ลูก หนึ่งตัว ชื่อเจ้าดำเป็นหมาตัวเล็ก ซุกซนมาก มี ขนยาวสีดำ มู่
ไม่ผิดมองไม่ดี
มู่ ดู นาไกลทำให้ ตกใจรีบ ตามไปดูทันที พบลูก นก ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายทุกคนรู้สึก ดีใจที่ได้ ร่วมกับ ทำความดี
อืม อืม โอเคเดี๋ยวจะไม่ขึ้นนะ
รถแข่ง